เปิดวันแรกล้นหลามก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮง 2498 ขั้นเทพ อันธพาลครองความอร่อยต้นตำรับมาเอง วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮง 2498 อันธพาลครองความอร่อย ต้นตำรับขั้นเทพมาเอง แชมป์ 4 ภาคนะครับ ได้มาเปิดให้บริการ ตั้งอยู่บนเส้นถนนบายพาสลพบุรี จากไทยวัสดุลพบุรีนะครับ ไปอีก 500 เมตร ร้านอยู่ด้านซ้ายมือครับ ก่อนถึงเทศบาลตำบลกกโก รสชาติดั้งเดิมอร่อยชัวร์เปิดให้บริการวันแรกนะครับ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ก๋วยเตี๋ยวทานฟรีทุกชามแบบไม่อั้น และยังมีนักดนตรีอิสระมาบรรเลงเพลงโฟล์กซอง เพลินๆชิลๆอีกด้วย บรรยากาศได้มีนักชิมนักกิน คอก๋วยเตี๋ยวเรือ เดินทางมาจากทั่วสารทิศทีเดียวครับ แน่นตลอดทั้งวันถึงกับต้องนั่งเก้าอี้เสริม เพื่อรอโต๊ะว่างกันทีเดียวครับเฮียโกเฮงกล่าวว่า ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮง 2498 ทุกคนครับ ในโอกาสฉลองเปิดร้านใหม่ เดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งเดือนครับ ทานก๋วยเตี๋ยวครบ 5 ชาม แถม 1 ชามทันที โดยไม่มีข้อแม้ตลอดทั้งเดือน
มาแล้ววันนี้มากันจริงแจกกันฟรีกินกันได้อิ่มกินให้อร่อยนะโกเฮง 2498ก๋วยเตี๋ยวเรือขั้นเทพนะพี่นะขอความเมตตากรุณานะครับจากวันนี้ไปพรุ่งนี้เป็นโปรโมชั่น5แถม1นะครับ5แถม1 1เดือนเต็มๆนะพี่นะชามที่6นะ1 2 3 4 5คิดตังชามที่6ฟรีนะครับแถมถ้ากินไม่หมดฝากได้นะชามที่6ขอเชิญนั่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเชิญเลยนะครับสวัสดีครับ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูน้ำตก เล้งน้ำตก น้ำเข้มข้น จัดจ้านในสไตล์โกเฮง 2498 ครับ และยังมีเมนูข้าวผัดกระเพราหมูตุ๋นนุ่มๆ ลูกชิ้นปิ้งหมู เอ็นหมู น้ำจิ้มรสเด็ด ขนมถ้วยกะทิสดที่นึ่งใหม่สดทุกวัน บรรยากาศดีครับ กับร้านใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ห้องน้ำสะอาดที่จอดรถมากมาย ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮง 2498 สาขาถนนบายพาสต้นตำรับเฮียเข้ามาเอง แฟนพันธ์แท้คอก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮงนะครับ ไม่ควรพลาด ตั้งอยู่บนเส้นถนนบายพาสลพบุรี จากไทยวัสดุลพบุรีไปอีกประมาณ 500 เมตร ร้านอยู่ด้านซ้ายมือครับ ร้านใหญ่หลังคาแดง เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น โทรสอบถามได้นะครับที่ 098-354-6296 ครับ หรือ 061-836-6694 ครับ
หมูหมักสดๆ ตับที่นุ่มอร่อยนะครับ แล้วก็นี่คือเล้งครับ สวยมากน่าทานมันเปื่อยหมดละ ที่สำคัญเลยจุดนี้ครับ น้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดในโลก
อือหือ เป็นไงฮะวันนี้ ในพื้นที่กกโกงเรามีของดีอีกแล้ว
มีของดี คือสำหรับร้านโกเฮงเนี่ย ผมเป็นลูกค้ามาเป็น10 ปีเป็นสิบสิบปีอะครับ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นแรกๆอะครับ แล้วก็รสชาติ เคยกินยังไงก็อย่างนั้น
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแล้วรสชาติก็คงที่อร่อยมาก
และนี่คือ
เป็นเจ้าตำรับของ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลยล่ะ
original เลยเนาะนี่จะ
นะครับ original เลย
ของแท้เลย
ครับ
นะ วันนี้มาอยู่ที่พื้นที่ของเรา
อร่อยมากอร่อยมาก
ยินดีต้อนรับ
แล้วก็มาสถานที่ตรงนี้ด้วยแล้วยิ่งมาได้ สถานที่ที่อยู่ตรงบายพาสตั้งแต่เลี้ยวจาก
ไทยวัสดุ
หน้าไทยวัสดุมานิดเดียว
ครับ ครับ
นะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่แบบตอนนี้ร้านอาหารเยอะมากนะครับตั้งแต่หน้าไทยวัสดุถึงปั๊มน้ำมัน
เยอะมาก ท่านมาใช้บริการแถวเนี่ยไม่พลาด
บายพาสเนี่ย ถ้ามาชั่วโมงอาหารกลางวันเนี่ยชั่วโมงเร่งด่วนที่ท่านทำงานทั้งหลายที่ต้องเร่งด่วนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านขับรถมาจากในเมืองไม่ถึง10 นาที
ครับ
มาเนี่ยสามารถจะมาหาอาหารทานได้ทุกที่เลย
แล้วที่จอดรถกว้างขวาง
และโดยเฉพาะหนึ่งสถานที่ที่จอดรถ
ครับ ครับ
รับรองสอง มีร้านค้าเยอะมากมายเลย
ครับเลือกได้
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งส้มตำมีทั้งร้านอาหารอะไรมากมายและโดยเฉพาะวันนี้โชคดีนะครับได้มี
หลากหลายครับ
ร้านโกเฮงขึ้นมาเสริมอีกนะครับก็เป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับว่าร้านโกเฮงเป็นร้านที่แบบ
ครับครับ ครับ
มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้
อร่อยมาก
รสชาติทานมา10 กว่าปีรสชาติยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
อร่อย
ในพื้นที่โกโก
นะครับอร่อยมาก
นอกเหนือจาก
แล้วอย่าลืม
ครับ
เจ้าของ ใจถึงมาก
ครับ
นี่
นะครับเป็นคน น่ารักนะครับแล้วก็ใจถึงพึ่งได้
น่ารักครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ผม
เมนูนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีหลากหลายโอ้ได้
โอ้มีหลากหลายครับมีเล้ง
ลวกจิ้มหมดแล้วโอ้โห
เลี้ยง ลวกจิ้ม
มีลวกจิ้มอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เยอะมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะลูกชิ้นปิ้งนะครับลูกชิ้นปิ้งด้วยอร่อย
ครับ
นะครับอร่อยมาก
ครับ อร่อยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เพื่อยืนยันความอร่อยนะครับ
ค่ะ อร่อย
อนุญาตครับไปที่จานครับ
ไปที่จานเลยค่ะ 32 32 ชามค่ะ
กี่ครั้งครับ
อร่อยมากเลยค่ะ 32 ชามค่ะ
กี่คนครับ
1 2 3 7 คนค่ะ
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม อร่อยมากเลย
อร่อยเหมือนเดิม
เพื่อเป็นการยืนยันความอร่อยนะครับเอาดูชามเปล่า
ไม่รู้เท่าไหร่นับเอา
ของแท้นะครับ ของแท้ ไม่ต้องชิมเลยครับใช้ได้ จิบจิบ เหงื่อออกจนแห้งแล้วอ่ะ ครับเปิดร้านใหม่ครับโกเฮงก๋วยเตี๋ยวเรือ2498
ขั้นเท
ขั้นเทพเดือ
พขั้นเทพขั้นเทพ
โอ้เนี่ยนะขั้นเทพนี่อันนี้ต้นตอนะครับเจ้าของต้นตำรับมาเองโกเฮงมาเอง
ใช่ครับ 2498อันธพาลครองความอร่อยจ้า
นี่อยู่ที่ไหนครับเปิดใหม่
บายพัด
ห่างจากไทยวัสดุ200 เมตร
500 เมตร500 เมตร
200ไปวัดกันยัง
วัดแล้ว500 เมตรจุด3
โอ้โหมีจุด3ด้วย ก่อนถึงเทศบาลโกโก
ใช่เลยครับ
ซ้ายมือเข้ามาแล้วแวะเลย
ใช่
รับประกันความอร่อย อร่อยขั้นเทพ
ครองความอร่อย
ครองความอะไร 2498 ครองความอร่อย
2498 ครองความอร่อยขั้นเทพ
ขั้นเทพต้องสั่นด้วย
ใช่แล้วเลยจ้ะ
เชิญนะครับ
เชิญครับเชิญครับ